นี่ประดำด้านะครับอนุชาติยศไกล สุริยะผ่องพึ่งนะครับแต่กลางมีธีรยุทธใจมั่นสี่นะครับตัวกลางมีศิรธีภูสวัสดิ์เจริญครับวรเศรษฐ์สายจันทร์แล้วก็ เกมแรกเริ่มครับ สิงห์บุรีเจ้าบ้าน บุกจากซ้ายไปขวานะครับอยู่ในชุดสีแดง อนุชาติ วางขึ้นมาข้างหน้า เอานิติพงศ์ถึงก่อนแล้วจังหวะนี้ไม่ฟาวด้วยครับนิติพงศ์ตบกลับมาตรงกลางจับบอลแล้วสุดท้ายชนะยุทธได้ยิงโอ้โห ยังไม่ติดบล็อกของทางนั้นศิรถีครับจังหวะจังหวะที่นิติพงศ์ตบกลับมาเนี่ยชนะยุทธบอลแรกเหมือนจะไม่ดีเลยครับแต่ยังตามไป ยิงได้ครับเกียรติศักดิ์ พาหนีอานนท์ไม่ได้ครับ แล้วจังหวะของนภัสเอาบอลมาเข้าทางสานีคามิวได้ลากขึ้นมาแล้วครับป้ายกลับมาที่วรเศรษฐ์แทงต่อให้คามิวได้หลุดไปจังหวะนี้ไม่รับด้วยแล้วสุดท้ายยิงไม่ได้โอ้โห ไม่แต่ต้องล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ รอดตัวไปครับจังหวะนี้ทำชิ่งของซันนี่คามิวแล้วก็วรเศรษฐ์สายจันทร์ครับ ยกมาจังหวะนี้ ได้หลุดเข้าไปแล้ว ถ้าพูดถึงจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้านี่ถือว่า ยิงได้น่าผิดหวังมากนะครับ มาที่นพคุณแทงมาจังหวะนี้ เอริคุมิผ่านมาเอ้าเสาแรกเข้าไปเลยครับโอ้โห แม่จังหวะของวิทิตกะจะไปดักที่เสาสองครับแต่โดนเอริคุมิหลอกยิงเสาแรกครับเอาเลยครับ แม่ประตูแรกเป็นทางฝั่งของลพบุรีที่ได้ประตูขึ้นนำก่อนครับดูจังหวะแทงเข้ามากับนพคุณครับ เอริคุมิมาสู่เส้นหลังคือวิทิตเนี่ยกะจะไปดักเสาสองแล้วครับแล้วเสาแรกมันเปิดครับ แม่ เตะมุมสิงห์บุรีชนยุทธเสาแรกบอลตกมาแล้วได้บอลโอ้โห จังหวะสอดเข้ามงของพงศรีสุขรอดครับ จังหวะจะโถมมงเนี่ยไปโดนใต้บอลไปหน่อยครับบอลเลยหลุดกรอบไป ท้ายนี่ ได้จบด้วยการยิงแต่ไหนกันเนี่ยครับ สอดมามัน หม่งใต้บอลไปหน่อยครับ ครึ่งชั่วโมงครับ แหม คูตินโญ่ เปิดไปเสาแรกเอ้าแล้วมงสกัดพลาดแล้วโอ้โหไปเข้าทางเอริคุมิครับ2-0เลยครับประตูที่2ของเจ้าตัวในนัดนี้ด้วยครับ แล้วพาทางด้านลพบุรีซิตี้หนีห่างไป2-0ครับ ผู้เล่นเหลือน้อยกว่าแล้วมาเสียประตูเพิ่มด้วยครับ จังหวะขึ้นโหม่งของอนุชาตินี่ครับเหมือนจะดักได้แล้วครับแต่สุดท้ายมัน โหม่งโดน เฉียดๆครับบอลหลุดมาถึงอดิคุมิ 10 นาที หมุนรอบหนึ่งเอาบอลหลุดมาครับมานพได้ มานพ ไปโอ้โหแล้วก็เครื่องเล่นยากครับคุมิตัดไม่ได้ตอกส้นมาที่วรเศรษฐ์แล้ววรเศรษฐ์ป้ายมานพคุณสอดมาจังหวะนี้นพคุณได้ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ประตูที่3ของลพบุรีซิตี้ครับเป็นนพคุณที่บำรุงครับ จังหวะที่ตัดบอลได้แล้ววรเศรษฐ์ตาไว้ครับเห็นนพคุณวิ่งสอดมาแล้ว ใจเย็นมากนะครับ ตะบันผ่าน วิทิตเข้าไปเลยครับ คือ จะวิ่งตามมาบล็อกมันไม่ทันเลยครับพงศิริ มานพ เปิดโด่งเข้าไปจังหวะนี้นารากรยังอ่านจังหวะได้ดีครับแล้วคว้างเปิดเกมเร็วไปที่นพคุณ แทงมาโอ้โหอานนท์ได้สอดมาจังหวะนี้อานนท์ได้ตัวต่อตัวแล้วเรียบร้อยเลยครับ คือ จังหวะบอล ประตูที่2ของอานนท์ในฤดูกาลนี้นะครับ คือ จังหวะของวิทิตก็ออกมาช้าด้วยครับ แต่อานนท์เลือกจะยิงสวนเข้าไปเลยครับ เอริคุมิ วางมาให้กับทางด้านธีรเมธครับ อานนท์ป้ายมา นพคุณดึงหลอกแล้วสายลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โห ประตูที่5ของลพบุรีครับนพคุณยิ่งบำรุง เกมรุกพอยิงไม่ได้เนี่ยจังหวะสวนมามันก็เนี่ยครับพื้นที่มีเยอะครับแล้วใจเย็นดึงเหนียมีด้วยครับ โหนี้ยิงด้วยซ้ายเสียบเสาเข้าไป แหม่ แล้วนะครับ เปิดขึ้นมา วิทิต แล้วก็หมดรายการแข่งขันครับเป็นลพบุรีซิตี้ที่พวกเขาเก็บชนะนัดแรกในเกมลีกได้สำเร็จนะครับบุกมาชนะทางด้าน สิงห์บุรีไป 5-0 ครับโดยได้ประตูจาก2ประตูของนพคุณยิ่งบำรุงครับ